มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มาแล้วค่ะ เลขอ่างน้ำมนต์อาศรมฤาษีเณร เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม ที่อาศรมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ ที่ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลโพแตก อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีประชาชนเดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอาศรมนะคะ พร้อมกับนำประทัด น้ำแดง ปลาตะเพียน ฟักทอง ของเล่น ดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้ขอพรค่ะ ทางอาศรมนะคะยังคงเข้มมาตรการในการคัดกรอง ผู้ที่เข้ามาภายในอาศรมต้องสวมหน้ากากอนามัยล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ที่ศาลาบุญช่วยนะคะ เป็นจุดที่ประชาชนให้ความสนใจ เข้าไปส่องหาตัวเลขภายในอ่างน้ำมนต์ที่ปรากฏตัวเลขจากน้ำตาเทียน ที่เกิดจากการประกอบพิธีโบราณนะคะ มองเห็นเป็นเลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 6 เลข 7 ค่ะ ตัวเลขลอยเด่นจับกลุ่มกันมีเลข 17 24 และ 39 นะคะ นอกจากนี้นะคะฤาษีเณรได้มอบสมุนไพรฟ้าทลายโจร ซึ่งมีฤทธิ์ป้องกันโควิด-19 พร้อมทั้งฟักทอง และน้ำแดงที่ประชาชนนำมาถวายพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธและกุมารทองเจ้าสัวเฮง ให้แก่กำนันจเด็ดสาสาร กำนันตำบลสนามชัย บางไทร พระนครศรีอยุธยาค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ